สวัสดีครับผมหมอต้นนะครับวันนี้อยู่กับคุณพันธ์นะครับคุณพันธ์มาปรึกษาผมในเรื่องของใต้ตาคล้ำใต้ตาลึกนะครับปัญหาเรื่องของใต้ตาครับบางครั้งเนี่ยทำให้เราดูเหนื่อยดูโทรมเพราะว่า โครงกระดูกใต้ตาไขมันชั้นลึกมันหายไปนะครับทำให้การ
อืม
support เนี่ยไม่ค่อยดี สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทำให้รู้สึกว่าหน้าเราดูคล้อยดูตกนะครับแล้วก็ใต้ตาจะดูลึกขึ้นแล้วเห็นเป็นเงาก็เลยทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเหมือนพักผ่อนไม่เพียงพอทำไมดูอิดโรยจังนะครับฉะนั้นวันนี้จุดที่ผมแก้ไขก็คือการ support โครงสร้างกระดูกเบ้าตาให้แล้วก็ฉีดบริเวณไขมันชั้นลึกนะครับเดี๋ยวเรามาดูปัญหาใกล้ๆกันปัญหาของคุณพันช์เนี่ยก็คือเรื่องของกระดูกเบ้าตาตรงนี้สังเกตตรงนี้กระดูกเบ้าตาจะค่อนข้างลึกนิดนึงนะครับแล้วก็จะมีไขมันบริเวณชั้นลึกหายไปฉะนั้นจุดแรกคือต้องฉีด support โครงสร้างตรงนี้ส่วนบริเวณหน้าแก้มโครงสร้างดีอยู่แล้วอาจจะไม่ต้องฉีดหน้าแก้มนะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะแต่งในเรื่องของร่องน้ำตาใต้ตาให้ดูเนียนขึ้นนะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผลลัพธ์จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูหลังฉีดกันนะครับ ด้านขวาจะเป็นด้านที่ผมแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการ support บริเวณกระดูกเบ้าตานะครับแล้วไขมันชั้นลึกแล้วเก็บความเรียบเนียนใต้ตาจะเห็นได้ว่าด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยต่างกันค่อนข้างเยอะมากเลยด้านขวาเนี่ยดูสดชื่นขึ้นแล้วก็ความคล้ำความลึกหายไปหมดแล้วนะครับหน้าดูลิฟต์ขึ้นแล้วก็ใต้ตาดูสดชื่นขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มทำด้านซ้ายนะครับแล้วเรามาดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ ครับตอนนี้ก็ฉีดใต้ตาเสร็จเรียบร้อยทั้งสองข้างแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของคุณพันธ์กันนะครับว่าหลังฉีดไปแล้วรู้สึกไงบ้างนะครับ เป็นไงบ้างครับตอนฉีดรู้สึกเจ็บไหมครับ
ตอนฉีดก็ไม่รู้สึกเจ็บค่ะแต่จะมีตึงๆแค่นิดเดียวแต่ว่า โดยรวมแล้วคือฉีดยาชาจะเจ็บกว่าแต่ก็ทนได้
เป็นไงครับหลังฉีดรู้สึกใต้ตาดูสดชื่นขึ้นไหมฮะ
ใต้ตาสดชื่นขึ้นดูแบบ ดูได้นอนเต็มที่แล้ว
แล้วเดี๋ยวพอกลับไปนะครับผมมันจะแต่งหน้าง่ายขึ้นด้วย
อืมค่ะ
นะฮะเพราะบางคนเนี่ยพอตาเล็กเนี่ยเวลาแต่งหน้าแป้งจะชอบตกไปในร่อง
ใช่ค่ะ
นะฮะอันนี้น่าจะแต่งหน้าได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับ ก็วันนี้เนี่ยที่ทำการแก้ไขนะครับก็ฉีดบริเวณใต้ตานะครับโครงสร้างกระดูกใต้ตาแล้วก็ไขมันชั้นลึกจากนั้นก็เกลี่ยบริเวณร่องน้ำตานะครับ ก็ใช้ฟิลเลอร์ไปทั้งหมดประมาณ2 cc นะครับก็ทำให้ของคุณพันธ์เนี่ยดูสดชื่นขึ้นดูอิดโรยน้อยลงนะครับแล้วก็ดูเด็กขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะครับ